เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะอ้าว
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา เฮ้ยเอา Roblox น้อง map Survivor จะ Bikini Bottom ประตูมเฮ้ย เป็นการเอาชีวิตรอดอย่างนั้นหรือ นี่มันก็99คืนเลยหรือเปล่าวะ ฮัลโหลครับนี่99คืนหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลมัน99คืนในช้างไอ้เหี้ยเอาละครับไปกับชาวบ้านเฮ้ยนี่มึงกับกูมาเคียนไหมเข้าไปเข้าไปเข้าไปน้องเข้าไปเข้าไปขอเข้าด้วยดิพี่น้องเข้าด้วยดิน้อง
อืมเข้าไม่ได้
โอ้ยออด
อ้าว เฮ้ย
เอา5คนเลย5คนเลย confirm ใครเข้ามาเข้ามา เข้ามาเด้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 กล้าเปล่าเอาละ คนเต็ม ภารกิจเราเริ่มขึ้นได้ไม่รู้มันเกมแนวไหนน่าจะเป็นเกมแนวประมาณ99คืนนะมึงว่าปะ
ไม่ใช่พี่ผมว่าคล้ายๆหรือเปล่า99คืนในน้ำอะไรเงี้ยพี่
เชียร์99คืนในน้ำ
หัวหน้า
ว่าไง
หัวหน้าครับ
ว่าไง
ผมเจอสิ่งจิปาถะ
ตอนเนี้ยเองต้องหาของกินก่อนไหมเพราะว่านะ เราต้องเก็บของก่อนเอ้ยเขาจะพอมีอันนี้นะ เขาพอมีไอ้ลูกอะไรเนี่ยเนี่ยเอาปะ เนี่ยกินก่อนได้ปะ
อุ๊ยโอเค
ลองกินก่อน ลองกินก่อนลองกินก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไฟเราดับนะคืนนี้ไฟเราอย่าดับ เฮ้ยกดชิปวิ่งเร็วได้นี่โอ้โถเอ้ยเดินขาสั้นตั้งนาน
อือ อุ๊ยอุ๊ยไอ้ตัวไฟไอ้ตัวไฟไอ้ตัวไฟ อุ๊ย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  หัวหน้าครับ หัวหน้าครับอยู่ไหนครับหัวหน้า
ว่าไงโอ๊ย
หัวหน้าอยู่ไหนอะหัวหน้า หัวหน้าครับ หัวหน้า อ้าว หัวหน้าครับผมกำลังไปครับ
เออ เป็นไงฮะ ฮัลโหลน้อง
อือฮึ ครับหัวหน้า ผม
เอาไหมรอบเนี้ยนะเราต้องอยู่ไว้ได้10 วันจำไว้นะถ้าเองอยู่ไม่ถึง10 วันเองกับข้าต้องไปอยู่วัด เองจะต้องไปเป็นหมาในวัด
อะฮะ
เดี๋ยวข้าไปบวช โอเคไหม
ใช่ครับหัวหน้า ผมเชื่อใจหัวหน้าอยู่แล้ว
ตามพี่มา รอบเนี้ยเราเก็บข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวเอาจริง เราจะขยายกองไฟเสร็จแล้วเราเดินไปไกลๆมา กองไฟนี่ไม่ใช่เขาเรียกไม่ใช่กองไฟอะเนี่ยเป็นกองอะไรรู้ป่ะ
กองอะไรครับ
จองแท็ก อะไรอ่ะไม่ ตัดอันนี้อย่าเอาตัดลงนะอายคนจัด
ฮะ อ๋อ
ไป
โอ้
เดินทางกันต่อเว้ย
เออหัวหน้าครับ
ว่าไงเรียกจังเลยวะ ว่าไง
ผมอยากรู้ว่า มันมีซอมบี้ด้วยครับตอนกลางคืนนะครับหัวหน้าเมื่อกี้อะ
มันเป็นผีปลาโครงกระดูก ไอ้พวกนั้นอ่ะมันโดนมนุษย์แล่เว้ยมันโดนพวกชาวประมงอ่ะแล่เนื้อไปทำซาซิมิซะแล้ว ทีนี้มันก็เหลือแต่กระดูก
ใช่เหรอ
มันก็เลยโกรธ แค้น
อืม
คนที่ยังอยู่รอดอยู่ใต้ทะเลเนี่ย มันก็เลยโกรธ ก็เลยหักกระดูกของตัวเองมาเนี่ย มาถือที่มือขวา
เรามา
เสร็จแล้วก็เดินไล่ล่า
อืม
ฟันเองไปชึบชับชึบชับฟันพี่ไปชึบชับชึบชับแต่พี่ไม่เป็นไรไง
นั่น จริงเหรอครับหัวหน้า
เพราะว่าหัวหน้ามันไม่อยากจะโม้ไปเดินไปเฮ้ยปากเดินไปด้วยปากพูดแล้วเราต้องเดินด้วย
เออ
เดี๋ยวเราซวยเดี๋ยวคืนนี้ซวย
ได้ครับหัวหน้า
เฮ้ยเราต้องหาที่กำบังมันจะซวยมันจะซวยมันจะซวย
ผมว่ามันเริ่ม เออ <chuckles> หัวหน้าครับ เฮ้ยหัวหน้าครับ
เข้าต้อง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 เข้ามาจัดการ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 เราไหวเราไหวเราไหว
สวยสวย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวปิดประตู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 เฮ้ยประตูปิดไม่ได้
เออหัวหน้าปิดไม่ได้ประตูล็อกประตูล็อก
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆเราทำได้ทำได้ใจเย็นใจเย็น เราใจเย็น
ครับหัวหน้า
นะ ใจเย็น โอเคมีอะไรกินบ้างหิวตอนนี้ขอกินก่อนตอนนี้เลือดเราไม่ดี เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในก่อนมียามียามียาเก็บยาไว้
อุ๊ยอันนี้ มีที่นอนด้วยครับหัวหน้า
เดี๋ยววันนี้เก็บเม็ดคิดไว้ เก็บของไว้
อุ๊ย เหมือนจะเป็นห้องแล็บนะหัวหน้าที่เนี่ย
นั่นน่ะสิ ตอนนี้มี นี่มันสาวบ้าอะไรหวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ฮึ
<laughs>
อุ๊ยหัวหน้า
อะไร
เหมือนผมจะเจอตู้เล่นเกม
ไหนวะ
เนี่ย
ขออนุญาตปิดเสียงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
หัวหน้าเห็นไหม
ทำไมล่ะ
อ้าวมันกดไม่ได้นี่หว่า
เห็นทำอะไรมันไม่ได้อุ้ย
อุ๊ย
ไอ้คนของที่จำเป็นของที่จำเป็นเข้า ของที่จำเป็นของที่จำเป็นเนาะ ของที่จำเป็น
เออๆๆนี่แหละผมว่าจำเป็นสุดแล้ว
ชีวิตเราเนี่ยจำเป็นสุดละ ใจเย็น
หัวหน้า
ตอนเนี้ย เองหิวไหม
หิวหัวหน้าหิวมากเลย
ปกติเองกินอะไร
ปกติผมกินไก่
มันตัวอะไรเนี่ย
คาปิบาร่า
คาปิบาร่ากินไก่ ตามข้ามา
ครับหัวหน้ากำลังไป
อันดับแรกอะนะ กินให้อิ่มท้องก่อนเดินเจออะไรมาแล้วก็
เอ้ย
อิ่มท้องอิ่มท้องเน้น
หัวหน้าแบ่ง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 บ้างก็ได้นะครับหัวหน้า หัวหน้าครับ
อะไร เอ็งกินได้ไวสิ
ผมก็ต้อง โอ้โห
เอ็งกินไม่ได้ เอ็งกินไม่ทันเองไงเอ็งจะมาโทษหัวหน้าอะไรวะไอ้น้องเอ็งนี่เป็นสัตว์ที่ไม่ได้เรื่องจริงเลยมาดิเรามาช่วยกันตีไอ้แมงมุมนี่ดีกว่า
<chuckles> เอ้ย
เอาเอ็งกินก่อนนะเอ็งกินก่อนนะจะได้มีแรง
แมงมุมไฟ อุ้ยอุ้ย อุ๊ย
เก็บไปกิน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 น้อง ไอ้คาปิบาร่าไปกิน ไปกินก่อน
ไหนครับ
นี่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 กิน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 
โอ้อะ
อ๋ออยู่ในกระเป๋าอยู่เก็บผิดเก็บผิดนี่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 
โอ้โห โอ้
นี่
ยโอ้ยกินก่อน
เฮ้ยหอยหอย
อุ้ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ในพุงไปแล้ว ตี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 มันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำอะไรเรา เราไม่เจ็บแบบเฮ้ยไปไหนเนี่ยเร็วเร็วก็
อุ้ย
อู้ตัวใหญ่
หัวหน้ามีตัวใหญ่
เอาอย่างงี้ เขาบอกว่า เจอตัวใหญ่อะนะต้องทำใจดีสู้เสือไว้นะเราต้องสู้
อืม
เราอย่าไปกลัว เองเข้าหน้าเดี๋ยวพี่เข้าหลังโอเคไหมถ้ามันงับเองเดี๋ยวพี่จะตีตูดมันให้มันอ้าปากออกมาโอเคไหม
ได้ครับหัวหน้า
เชื่อหัวหน้าไม่มีตายน้อง
ให้ผมไปเลยไหมครับ
เริ่ม
อืมอืมอืม อืมอืม
นั่นแหละนั่นแหละ มันจะดี
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ๊ย อุ๊ย
<laughs> ตัวอะไรวะกระปานกระปานกระปานน้องปิกบานปิกบานปิกบานตัวอะไรไม่รู้ น้องวิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่งน้องน้องวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  สับตีแตกแกว่าดีกับบ้าน เฮ้ยมันเข้ามาได้เหรอ
อุ๊ย
แสบตาไปดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตี
บังอาจบังอาจเกือบไปแล้วไหมล่ะ
หัวหน้าครับผมบาดเจ็บสาหัสเลยขาหัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าให้มา เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
โอ้โห
เฮ้ยวันนี้เรา
เอ้ยผมว่าแล้วหัวหน้า
อะไร เองว่าไง
ไอ้ตัวที่มันร้องอ่ะ
ทำไมเรื่อง
มันใช่ตัวนี้ไหมครับหัวหน้า
ตัวนี้ไม่ครับ ตัวไหนตัวไหน ตัวนี้ไม่ครับ ตัวนี้ไม่ครับ
<giggles>
อะไรนะ
มันใช่ตัวนี้ไหมครับหัวหน้า
น่าจะใช่นะ
ตัวที่มันร้องอ่ะตอนคืนอ่ะ
ข้าว่าเสียงมันก็จะประมาณนี้แหละ เอาเนี่ยเราต้องไปช่วยมิสเตอร์อะไรอ่านได้
อุ๊ย
อะไรวะอยู่ดีๆก็จะดังขึ้นมากูตกกระจายดิ เออ เอ็งอ่านดิชื่ออะไร
นี่เราต้อง ชื่อว่า เอครับ ชื่อครับมิสเตอร์ครับ
อ่านให้เต็ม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  ครับมิสเตอร์
ครับมิสเตอร์
ครับมิสเตอร์นะครับมิสเตอร์นะครับ
โอ้นี่ไง
เฮ้ยนี่คืออะไร
โอ้โห อุ้ยหัวหน้าผมได้คีย์
ดีเอาคีย์จัดการทำมันซะ ปลดล็อกมิสเตอร์แคปนี่คือภารกิจของเรา
อืม
มิสเตอร์แคป
หัวหน้านั่งไปก่อนเลยครับ
มิสเตอร์แคปอยู่ไหม มิสเตอร์แคป
มิสเตอร์แก๊ป
เฮ้ย เหมือนมิสเตอร์แคปจะอยู่นะ
ใช่ไหมครับหัวหน้า
มิสเตอร์แคป
อุ๊ย
จัดการจัดการจัดการ
อือ อือ
อุ้ยเอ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 ้ย เอ้ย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 
อุ๊ย
ได้
อุ๊ย โอ้
โอ้เจ็บโอ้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 ใช่ใช่เอ้ยแอมบาดเจ็บเหมือนกัน
โอ้ผมบาดเจ็บหนัก เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้ my god เฮ้ย
อืออือ
นั่นแหละ เราต้องเอากุญแจอีกหนึ่งอันแสดงว่าอันนี้เดี๋ยวข้าเปิดเอง
กิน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 
แกออกไป
ได้แล้วครับหัวหน้า
เดี๋ยวฉันจะทำเองเรื่องเนี้ย มิสเตอร์ครับเข้ามาแล้วมิสเตอร์ครับไม่ต้องกลัวไปแล้ว
อุ้ย
ฉันมาแล้วฉันมาเอากล่องแกน่ะค่อยแป๊บนึงเปิดกล่องก่อน โอ้เยี่ยมเยี่ยมไปเลยเชี่ยอะไรวะนี่นี่มันชุดบ้าอะไร <laughs> มิสเตอร์แคปกลับบ้าน เอามิสเตอร์แคปใส่กระเป๋า เอามิสเตอร์แคปใส่กระเป๋ามาแล้วมิสเตอร์แคปกลัวน่ะตอนนี้มิสเตอร์แคปกำลังหวาดกลัวอยู่ ใช่หรือเปล่า เก็บอะไร
ผมใส่อะไรอยู่อะครับหัวหน้า เหมือนผมใส่ถุงน่อง
ทุเรศมากเลยชุด
อุ๊ยอุ๊ย ห้องลับ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด อย่าให้เหลือ เราต้องเก็บไป
เออๆหัวหน้าครับ
ว่าไง
หัวหน้าครับ
ว่าไง
ผมมีคำถามครับ
ว่ายังไงล่ะแกก็ถามมาสิพูดได้
หัวหน้าอยู่ไหนอะ หัวหน้าอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างล่างไง นี่ไง
เนี่ยหัวหน้าขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
ตรงเนี้ยมันเปิดใช่ไหม แล้วเข้าไปใช่ไหมครับหัวหน้า
อ่า ครับ
แล้วลงมา เนี่ยมันก็เข้าได้เลยเนี่ย
เองเข้าใจไหมล่ะคือตอนแรกอ่ะ ข้าน่ะรู้อยู่แล้วว่าทางนี้มันเป็นทางที่มาช่วยมิสเตอร์แคป แต่ด้วยการที่จะพาเองมาฝึกด้วยไงการที่จะเอาเองมาเอาชีวิตรอด
อ๋อ
หัวหน้าก็เลยต้องพาเองไป เจอไอ้พวกนั้นก่อนเพื่อที่ให้เองเรียนรู้เข้าใจยัง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่เป็นบทเรียนสั่งสอนจำไว้ซะ
อุ้ย อือ
กลับกัน เข้ามาก่อนดีกว่าหัวหน้าว่ายัง อากาศไม่ค่อยดี นี่คืออะไร จะลองอ่านสิ มันคืออะไร
ไหนครับ
มันคือกระสุน เดี๋ยวนะ
มันอ่านว่า Ketchup มันคือซอสมะเขือเทศ
อ๋อมันเป็นกระสุนซอสมะเขือเทศอย่างนั้นหรือ
ใช่ครับหัวหน้า
เก็บไว้ก่อน
อืม เหมือนเสียงมันใกล้ๆนะ
มันได้กลิ่นคาปิบาร่าหรือเปล่าได้กลิ่นเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ผมอาบน้ำทุกวัน
ไหน เอางี้ดีกว่าเราจะทดสอบความกลัวเราอย่ากลัวเลย เรื่องพวกเนี้ยเราจะกลัวไม่ได้นะเว้ยเอ็งรู้ไหมเอ็งวิ่งไกลกลับฐาน
โอ้มันไม่ขึ้นไฟ
ฐานอยู่ไหนวะ เฮ้ย
หัวหน้าครับ หัวหน้าอยู่ไหนอะหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าอยู่ไหนอะ
นั่นแหละกลับมาก่อนดีกว่ากลับมาก่อนดีกว่ากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อน
อุ้ย หัวหน้า
<laughs> จัดการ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 พวกปลากระดูกก่อน จัดการปลากระดูกก่อน
ไหนครับหัวหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า ไม่น่าเลย นี่คืออะไร
อย่าบอกนะ
ไม่หยุดทำสักทีเดี๋ยวจะมีโรคประจำตัวงั้นออกไปอีกเหรอ อีก 5 4 3ไหน
นั่นไงหัวหน้า
มันไปแล้วมันกลัวเรา ไปรีบกลับรีบกลับฐาน
อึบอึบ
กินข้าวก่อน
เราต้องการเหล็กไม่ใช่เหรอครับหัวหน้า
ข้าวเก็บมาเยอะแล้วล่ะ วันที่6แล้วเว้ย
เราจะถึงวันที่10แล้ว
ใช่ภารกิจเราเสร็จแล้ว
เราเจอมิสเตอร์แก๊ปแล้วด้วย
ภารกิจเราเสร็จแล้วตอนนี้เราถือว่าถ้าเราติดอยู่ในน้ำเราก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ เฮ้ย มันจะเขาต้องการอะไรน่ะนี่เอาของมาให้เอาของมาให้ นี่ฉันเอาของมาให้เนี่ยที่บ้านเนี่ยจัดการเลยครับพวกเด็กๆน้องๆหนูๆ เออ เราดูมีประโยชน์นะเนี่ย
ใช่
เอางี้ภารกิจของเราต่อจนถึงวันที่10เราต้องไปหาตัวนี้ต่อไป ตัวนี้คือใครอ่านสิ เขาคือ
ตัวที่มีชื่อว่า ควิดเดอะบอดาวา ไหนหัวหน้าลองพูดสิ
หยอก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 ชื่ออะไรนะ
ฮะฮะ ควิดกวิดวา
คิดจะว่าดีว่านะครับผม คิดจะว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ทางนี้ เดินทางกันต่อ
อยู่ทางไหนครับ
ตามข้ามาสัญชาตญาณข้ามันบอกว่าอยู่ทางนี้ดมกลิ่นเนาะ
ไหนอะ
ดมกลิ่นเนาะ
โอ้ กินหัวหน้าก็แรงเหมือนกันนั่นเนี่ยให้ผม ได้ยินเห็นเลย
พอดีตดทิ้งท้ายไว้
เออฮะ
ข้าว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ในห้องกุญแจเนี่ย
อุ้ยหัวหน้ามันดูใหญ่ๆนะ
เราจะกลัวเหรอฮะ
ไม่กลัวครับหัวหน้า
ความกล้าในใจอ่ะเรามีเกราะนะแต่เรามีสวิงด้วยซัดมาเลย อย่าไปกลัว
อุ๊ยอุ๊ย
มันมีปืน แต่มันมีปืน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราไหวเราไหวเราไหว เราไหวอยู่แล้วนั่นแหละ
หัวหน้าอย่าลืมกินข้าวนะหัวหน้า
อะไรนะเจ้าว่าไงนะ
อย่าลืมกินข้าว
แน่นอนข้าไม่ลืมสิ่งนั้น กูจะทำสิ่งนี้ จะไม่ทำสักทีเดี๋ยวก็มีโรคประจำตัว
อือฮึ
เราต้องเคลียร์หมดนะ
อุ้ยอุ้ยหัวหน้า
ตามมา ว่ายังไง นี่คือกล่องกุญแจแต่เราต้องเคลียร์ก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งตื่นตูมสมบัติมันอยู่ข้างหน้าถ้าเราจะฆ่าพวกนี้มันได้นั่นแหละข้าเปิดให้
กล่องกุญแจ อุ้ยกระสุนกระสุน หัวหน้า
เฮ้ย เจ้าไปถือกุญแจไหมเดี๋ยวข้าถือนี่ให้
โอ้โห
เอาอย่างนี้เจ้าไปถือกุญแจเถอะนะถ้าว่านะ ข้าเจ้าน่าจะไม่เหมาะกับ
มันให้กันไม่ได้ครับหัวหน้า
สิ่งของแบบนี้เฮ้ยให้กันไม่ได้อะไร backspace สิกด backspace อ่ะเฮ้ย กด backspace ดิกดเนี่ยกด space ลบอ่ะกดลบอ่ะกดลบอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้ครับ มันคือของผม
นั่นคือของผมงั้นเองก็เอาตัวรอดเองแล้วกันนะทีหลังนะ
เออ
จะไม่สอน
ขอโทษครับหัวหน้าหัวหน้าครับมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยิง ยิง
ยิงสิมีปืนอ่ะยิงสิ
ยิง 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 หัวหน้ามันเข้ามาได้หัวหน้าหัวหน้า
เอ็งมีปืนเองก็ยิงสิเฮ้ย
หัวหน้า reload กระสุน
หัวน่าจะตาย น่าจะไม่ไหวแล้ว
หัวหน้าหัวหน้าทำอะไรอะหัวหน้า
จะซิ่งไงแกแล้ว
แต่ผมปกป้องหัวหน้าเอง
จัดการมันนั่นแหละถอยถอยก่อนถอยก่อนตัวใหญ่เราจะไม่สามารถจัดการมันได้แน่ๆเลย ไอ้เจ้าปลาอ้วนเนี่ย
เออหัวหน้าหัวหน้า
ว่ายังไง
ผมจะตาย
เจ้าอยู่นิ่งก่อนสิ
กระสุนหมด
ข้าจะล่อให้ ข้าขอเลือดแป๊บนึงตอนนี้ข้าเจ็บเจ็บมาก3 2 1อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนใจเย็นใจเย็น ตอนเนี้ยนะ
มันเข้าในกรงแล้วครับ
เวลาแบบเนี้ยเราต้องใจเย็นให้ถึงที่สุด เราต้องเปิดกล่อง นั่นแหละ ทีนี้เราก็ได้อาวุธใหม่ละ
หัวหน้าครับ
เรียกจังเลยว่าไง จัดการตัวเล็กก่อนฟังข้า
มันอยู่ในกรงแล้วมันอยู่ในปลาแล้ว
ฟังข้าฟังข้าฟังข้าใจเย็นเปิดกล่องเปิดกล่องให้หมด นี่ไงกระสุนเอ้ยข้าขอปืน
อืมเนี่ยครับ อ้าว
มาละข้ามีปืนละ <laughs> ตัวอะไรเนี่ยทำไมเราดูเทอะทะเทอะทะอย่างวะ ขึ้นมา มาดูของก่อนสำรวจก่อนเราต้องมาหาใครนะ ชื่ออะไรนะที่เรามาตามหา
มาหามิสเตอร์ บัชผม
ยิง
เดี๋ยวผมจี้ให้ครับ
เดี๋ยวหัวหน้ายิงเอง
อุ้ยกระสุนกระสุน
อ้าวเองจะเอากระสุนหรือ เองมากุญแจดิเอามากุญแจมากุญแจ
เอ้ยหัวหน้าไม่เราไม่
เดี๋ยวน่าจัดให้ เองเปิดประตูปุ๊บนะเดี๋ยวหัวหน้าบอมเลยบอมยัดคาประตูโอเคไหมฟังนะ
นะครับ
3 2 1 open
ไป ไหนนะครับบอม
<laughs> นี่ไง มีอะไรบ้างสำรวจซิ ฮัลโหลครับมิสเตอร์คารุคารีเข้ามาแล้วเจ้าอยู่ไหน ออกมา
มิวเอ็ก ชีส มันมีเมนูด้วยอะครับหัวหน้า
อะไรเหรอครับ เจ้าว่าไง
มันมีอันนั้นน่ะ วิธีทำเค้ก
โอ้เจ็บ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยหัวหน้าผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
เออถอยมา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 หัวหน้าจัดการให้ เพราะว่าปืนมันดูกากๆไงไม่รู้อ่ะ
ใช่ครับหัวหน้าใครเป็นคน เออเออเออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเองอย่าเพิ่ง ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นแหละหัวหน้าครับหัวหน้ามาแล้วกุญแจ
นี่ไงมิสเตอร์ปจิงเตอร์
เอากุญแจมาให้แล้วมิสเตอร์กระจูกระจู ออกมา เอาอยู่ในกระเป๋าฉัน มาเปิดของซะ ชุดเกราะอีกแล้วพาของไปให้พวกนั้นแล้วกัน ไป
ไป
เราไม่เก็บเหล็กเก็บอะไรมันด้วยหรือ เก็บมาด้วยเซ่ แต่คนที่บ้านมันไม่หากันอ่ะ กระเป๋าเราใหญ่แล้วนะเราเป็นตัวอ้วนอ่ะตัวพวกตัวกลมอ่ะ
โอ้ย อืมตัวกลม ตัวกลมดิ๊กครับ
เอาเอ้ยอะ
ฮะเอย
มาจากไหนอีกนี่
อุ้ย มารอดักมารอดัก
เอ้ยรอตบเหรอ
เก็บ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 
เก็บไปเลย เดินกลับกันเถอะ ออกทางนี้ได้ปะ ได้ เก็บเก็บ เก็บให้หมด เก็บเหมือนยิ่งปล่อยปะ ไปเราไม่ต้องเก็บแล้วเดินกลับบ้าน เร็วไป
ไป
เวลาแล้ว
มันมืดแล้ว
ไม่เป็นไร เราต้องกล้าหาสิ
ครับหัวหน้า สู้ๆ
มืดแต่เลย เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะอ้าวอย่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา เฮ้ยเอา โอเคแล้วครับผม หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เจอกันในวัด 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 หวานเจี๊ยบ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกม Roblox นะครับผมใครที่มี map Roblox อะไรให้เล่นนะครับอยากให้ผมไปเล่นนะฮะก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมหรือ แท็กให้ดูก็ได้นะครับผมโอเคนะก็วันนี้ผิดพลาดตรงไหนขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมรับชมให้สนุกความมันตก วันนี้ผิดพลาดตรงไหนเฮ้ยวันนี้ผิดพลาดตรงไหนขอโทษก็ วันนี้ผิดพลาดตรงไหนขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย